สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับแม่น้ำอีกแล้วนะคะ กับน้องชาญค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปเกี่ยวหญ้านะคะ ทุกคนไปเกี่ยวหญ้าตรงฟากนู้นนะคะ เป็นต้นหญ้าที่หว่านไว้นานแล้วที่เห็นเกี่ยวบ่อยๆนะคะ แต่ว่าตรงข้างๆนี้นะคะ ทุกคนอันนี้คือ หว่านที่หลังค่ะ อันนี้คือหว่านตรงที่ตอนที่เขาไถนาไถนาฝั่งนี้นะคะ ทุกคนก็เริ่มงามเริ่มยาวเหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนเนาะแล้วก็มีลมพัดมาก็เริ่มล้มแล้วค่ะ ทุกคน นี่มากับน้องชาญน้องชาญอยู่ไหนลูก
นี่
สวัสดีครับยังครับ ป่าเดี๋ยวเราเราไปดูตรงนู้นกันดีกว่าค่ะ ค่ะทุกคนกว่าจะถึงที่ไปเกี่ยวหญ้านะคะ ก็ไม่ไกลแต่ว่าก็ไม่ใกล้นะคะ เนี่ยเยี่ยงน้องชาญมาด้วยนะทุกคนโอ้โห กว่าจะถึงกว่าจะได้กลับกว่าจะได้เกี่ยว โอ้เร็วๆนะลูกนะ ลูกเร็วๆหน่อยลูกขา เอา มายังไม่ถึงที่เกี่ยวหญ้าเลยจะกลับแล้วทุกคนดู โอ้ยจะต้องเดินกลับไปส่งลูกก่อนแล้วค่อยกลับมาเกี่ยวหญ้าใหม่ <laughs> ชีวิต ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ไปส่งลูกชานกลับมาแล้วเดี๋ยวไปเกี่ยวหญ้าต่อกันค่ะ ค่ะทุกคนและตอนนี้เราก็มาถึงอ่าตรงที่เราเกี่ยวหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน หลังจากที่เราเกี่ยวบ่อยๆบ่อยๆก็ยังไม่หมดค่ะ ก็ยังมีพอได้เกี่ยวอยู่นะคะ ทุกคนแล้วก็ อ่าต้นไหนที่เราเกี่ยวเสร็จไปแล้ว เราเกี่ยวนานแล้วเขาก็จะขึ้นมาใหม่นะคะ ทุกคนเขาก็จะเริ่มขึ้นทยอยขึ้นมาเยอะเหมือนกันค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเกี่ยวกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้ เอาผ้าปูลงก่อนนะ กระสอบกระสอบปูไปก่อนเนาะ ค่ะเราก็เอาถุง ถุงมือเรามาด้วยค่ะทุกคน โอ้ เอา มาด้วยเหรอ <laughs> มาเฝ้ามาเป็นเพื่อนหรือมาเฝ้าจ้า นะทุกคนนะคะ เรียบร้อยอ่ะเกี่ยวกันเลยเนาะค่ะ โอ้ต้นเริ่มแก่แล้วนะ แล้วก็เริ่มมีน้ำแล้ว ฝนตกเมื่อวันก่อนนี่นะ นี่ค่ะทุกคน วิวต้นยาวแล้วเนอะต้นยาวมากเลยนะคะงามมากด้วยเนาะ อ่า นี่ทุกคน อ่า เกี่ยวไปเกี่ยวมาเราก็จะกองไว้ตรงนี้ค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวผู้แบกขึ้นก็จะมาแบกขึ้นไปค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวตอนนี้นะ เกี่ยวต่อกันนะคะทุกคน